สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถครอบครัวน่าใช้มาฝาก1คันนะครับ สภาพงามๆเลยครับตัวนี้ 7 ที่นั่ง 1.6 ออโต้เทอร์โบครับ รถครอบครัวปี 2012 นะครับ มาชม Proton Exora นะครับ คันนี้สภาพสวยกริบเลยครับ ใครที่กำลังหาใช้งานนะครับ ผ่อนชิวๆนะครับ 3,700 โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ 6 ปีนะครับ 179,000 บาท ราคานี้สภาพนี้สุดคุ้มเลยครับ เตรียมตัวเตรียมใจมาจากบ้านได้เลยครับ Exora Proton นี่คือรถที่ฮิตที่สุดเป็นลำดับต้นๆเลยครับในมาเลเซียนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ บอกได้เลยว่าทนทานใช้ง่ายครับ ข้อมูลเนี่ยเข้าไปดูได้นะครับใน Proton Exora นะครับในแฟนเพจแฟนคลับนะครับ คันนี้สวยเดิมสวยกริบเลยครับ อะไรการซ่อมบำรุงดูแลก็มีแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีศูนย์นะครับ แต่ถ้าใครอยู่ฝั่งภาคใต้นะครับ ใช้สบายใจเลยครับ อะไรมาจากทางมาเลเซียเยอะเลยครับ รถสภาพงามมากๆนะครับ 1.6 ออโต้เทอร์โบนะครับ รถสวยกริบเลยครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรครับ คันนี้พวงมาลัย multifunction Central Lock Airbag ABS นะครับ ภายในสวยสะอาดกว้างขวางพอประมาณนะครับ ไม่ใหญ่ไม่โต แต่ใช้งานได้ครับ 7 ที่นั่งนะครับ จะต่างจากกลุ่มของแนวพวก Fortuner หรือ m ิ 7 นะครับ มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ก็จะคล้ายกลุ่มของ Toyota Wish หรือไม่ก็เป็น Space Wagon นะครับทรงนั้นนะครับ ใครสนใจนะครับ มาเช็คมาชมนะภายในใหม่ๆนะครับ เบาะหนังสภาพเดิมๆเลยครับ รถสวยพร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบถูกต้องนะครับ 179,000 บาทนะครับ ใครสนใจรถ 7 ที่นั่งนะครับ บอกเลยว่าราคาก็ได้สภาพก็ได้ ความคุ้มค่ามีแน่นอนนะครับ ใครไม่มั่นใจก็ต้องไปศึกษาในแฟนเพจแฟนคลับนะครับ แต่สำหรับผมชี้เป้านำเสนอ รถสวย รถคัด รถเช็คมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้เป็นเครื่องเทอร์โบด้วยครับ ก็ชมดูนะครับ ถ้าใครกำลังหารถครอบครัวนะครับ หรือถ้าใครมีความรู้เรื่องโปรตอนหรือฝั่งของโปรตอนอยู่แล้วสบายใจเลยครับ ใช้กันไปเลยครับ คันนี้สุดคุ้มนะครับ ราคาไม่แรงไม่แพงนะครับ เปิดมาให้สมาชิกที่สนใจและเข้าใจในโปรตอนนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ช่างซ่อมอู่บำรุงดูแลก็มีศูนย์อยู่แล้วครับ หรือจะเข้าไปศึกษาในแฟนเพจแฟนคลับก็ได้นะครับสำหรับผมก็อยู่ในกลุ่มของโปรตอนนะครับ ผมก็เห็นช่างเขาก็ขายอะไหล่ซ่อมกันปกตินะครับ ก็ทั่วไปนะครับ ทีนี้มันอาจจะเป็นเรื่องของแบรนด์กับค่านิยมและความชอบนั่นแหละครับ ว่าจะถูกใจถูกตาและถูกความรู้สึกหรือเปล่าครับว่าชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่าเงี้ยราคาสภาพผมว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ถ้าใครเข้าใจรับรองว่าน่าจะใช้งานได้อย่างสบายใจเลยครับ ก็เผื่อจะมีสมาชิกที่เป็นแฟนโปรตอนนะครับ คันนี้รถสวยสมบูรณ์ครับ การันตีไม่มีโดนไม่มีชน ให้ทะเบียนสวยๆนี่ไปด้วยครับ คันนี้มีประกันชั้น1 book service ครบเลยครับ โอ้โห คุ้มมากๆนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ สวัสดีครับ